ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล จำนวน สามสิบเก้า คน เข้ารับประกาศนียบัตร ดังรายนามต่อไปนี้ นางสาวกุญจิรามูลวัน นางสาวธันวรัตน์ภูเขต นางสาวธารีรัตน์ทิพมวล นางสาวปิยพรฐานชัยชู นางสาวพรวลัยแก้วรับศรี นางสาววรกมลศรีนาเมือง นางสาวกัญญพัฒน์ปิ่นอังคา นายรัตภูมิภูมิภาค นางสาวดวงฤดีบุญชารี นางสาวอรอนงทัพทินหิน นางสาวกฤษกรถาวรยิ่ง นายกฤษณะคำทอง นางสาวคณิษฐาสิริวงศ์ นายฉัตรมงคล